เมื่อวานมีคำสัมภาษณ์ของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ คือผมก็ติดตามคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์เรื่องตำแหน่งนายกเนี่ยมาตลอดนะ และแต่เมื่อวานนี้ฟังซุ้มเสียงเนี่ยเปลี่ยนไปนะคุณณัฐยาไม่รู้มองเหมือนกันหรือเปล่านะ
ใช่ใช่ ใช่
คุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงท่าทีของ พรรคเนี่ยนะครับ แล้วก็บอกว่า คุณเศรษฐาบอกว่า ช่วงนี้เนี่ยนะครับจากข้อมูลของคณะทำงานของพรรคเพื่อไทยพบว่าภาคธุรกิจมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจอย่างมากต้องการให้จัดตั้งรัฐบาลเร็วที่สุดนะครับนักข่าวถามบอกว่าถ้าหากพิธาไม่ได้รับเสียงสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยพร้อมหรือไม่หากมีการเสนอชื่อนะครับโดยนายเศรษฐานี่ก็บอกว่า ถ้าไม่พร้อมคงไม่มีชื่ออยู่ในสามแคนดิเดตของพรรคและ ไม่ยอมที่จะตอบคำถามว่าหากไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมจัดตั้งรัฐบาลจะพร้อมรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่รวมถึงปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าจะร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐและพรรคอื่นๆนอกเหนือแปดพรรคหรือเปล่า โดยให้เหตุผลว่ามันเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นและยังไกลเกินไปสิ่งสำคัญคือต้องเร่งจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด นักข่าวถามย้ำนะครับว่าไม่ว่ากรรมการบริหารพรรคจะมีมติอย่างไรพร้อมทำตามใช่หรือเปล่า นายเศรษฐาบอกว่าผมเล่นกีฬาเป็นทีมเราเป็นประชาธิปไตยเมื่อมติเป็นอย่างไรก็พร้อมน้อมรับและไม่อยากพูดเพื่อเป็นการกดดันหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคในการพิจารณาแม้จะถูกมองว่ามีจะมีการข้ามขั้วแต่ก็มองว่าอย่าเพิ่งข้ามไปเลยวันนี้ขอให้แปดพรรคคุยกันก่อนดีกว่านะ เอ่อ เราเล่นการเมืองกันมาเยอะแล้ว คือถ้าย้อนหลังไปให้สัมภาษณ์ล่าสุดก่อนนั้นเนี่ยเรื่องเรื่องพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคุณเศรษฐาจะพูดโดยการพ่วง เอาพรรคก้าวไกลอยู่ด้วย
อืมอืม
นะแต่รอบนี้เนี่ยค่อยๆคคลายนะ
อืม
คลายความเข้มงวดเรื่องพรรคก้าวไกลลงไปอาแต่เอาละอาจจะยังไม่แบบโจ่งแจ้งว่ายินดีจะร่วมมือกับพรรคอื่นๆข้ามขั้วนะ
อืมอืมอืม
ก็คือใช้หลักการเอานะอย่าเพิ่งพูดเลยมันยังมาไม่ถึง
ใช่คือการได้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลานักข่าวถามก็เหมือนจะเบี่ยงไปเบี่ยงไปประมาณว่าก็ให้ให้ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการให้เกียรติพรรคก้าวไกลในการดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาลหรือแม้แต่ข่าวลือว่าจะมีชื่อการเสนอชื่อคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาก็บอกผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ อ่า
นะคะคือไม่รู้อะไรแต่พอมาท่าทีเมื่อวานนี้เนี่ยก็ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ใกล้เคียงกันว่ารอบนี้ดูเหมือนมีการเริ่มแบ่งรับแบ่งสู้
อ่า
เริ่มยอมรับใน คำถามแล้วก็เริ่มมีการตอบที่น่าสนใจว่า ถ้าผมไม่พร้อมผมจะมาเป็นแคนดิเดตนายกทำไม
คือผมพร้อมนั่นแหละ
ก็พร้อมนะคะถึงถ้าเสนอผมก็พร้อมนะคะพร้อมไม่พร้อมต้องอยู่ที่การโหวตพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะว่าจะได้เสียงสวเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่าเป้าหมายตอนนี้เนี่ยไม่ใช่สามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะ
อ่า
เป้าหมายตอนนี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ของรอบที่แล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์ ของรอบที่แล้วคือ เป้าลดลงมาเยอะมากนะเป้าลดลงมาเยอะมากพอเห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
อืม